สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
Wanna hear you sing it. Hey, mama, we coming home tonight.
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ได้เพิ่มช่องทางผู้ถือบัตรตั้งรหัสใหม่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาล หลายคนมีปัญหาจำรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักไม่ได้นะคะ ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ค่ะ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ประสานกับธนาคารกรุงไทยเพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักนะคะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง จากเดิมที่ต้องไปติดต่อที่ธนาคารนะคะ แต่ถ้าใครเจอปัญหาเครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบนะคะ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักฐานนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะคะ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า หรือ call center ธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้ที่โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ก็คือ ศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งเจ็ด ตัวค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ